คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้ม 2 ตัวบนสูตรที่ 3 กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขได้เลยครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 1 มิถุนายนปี 63 นะครับ สถิติเข้าต่อเนื่องครับ จาก 46 งวดเป็น 47 งวดครับ เป็น 47 งวด -4 นะครับ มีสะดุดเล็กน้อย ล่าสุดเข้านะครับ ไม่ได้หลุด ได้นำเอาไปเทียบกันทั้ง 3 สูตรนะครับมาดูวิธีการคำนวณแบบย่นย่อกันหน่อย 16 สิงหาคม 64 ครับ ที่ออก 046750 2 ตัวล่างออก 23 นะครับ0บวก2ได้ 2 2บวก3เป็น 5 ได้ผลรวมเป็น 5 5บวก1คงที่ได้ 5 ใส่ 5 5บวก7เป็น 12 ใส่ 2 2บวก3คงที่เป็น2บวก2คงที่เป็น 4 4บวก3คงที่เป็น 7 7บวก4คงที่เป็น 11 ใส่ 1 1บวก9เป็น 10 ใส่ 0 0บวก6ได้ 6 ได้ 7247106 นะครับ 1 กันยายนครับ เรามาดู 1 กันยายนนะครับ ออกสักครู่นะครับ ออก 475 นะครับ แต้ม2ตัวบน 7 กับ5บวกกันเป็น 12 7บวก5บวกกันเป็น 12 นะครับ 12 แต้ม 2 นี่ครับ แต้ม 2 1 กันยายน 64 นะครับ คำนวณได้ 1803762 นะครับ 16 กันยายนครับ ออก 35 935 35บวกกันเป็น 8 ได้แต้ม 8 16 กันยายน 64 นะครับ คำนวณ อันนี้รู้สึกจะหลุดนะ หลุดเป็น1งวดละ ต่อมา 1 ตุลาคม 64 นะครับ 2 ตัวบนออก 71 71 บวกกันเป็น 8 เห็นไหมครับ มัน 8 มันหลุดไป1งวด ต่อมาครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณต่อ ได้คำนวณได้แต้ม 2 9 1 4 8 7 3 2 9 1 4 8 7 3 นะครับ1 16 ตุลาคม 64 ออก 372 2 ตัวบนออก 72 7บวก2เป็น 7 8เป็น 9 แต้ม 9 ต่อมา1ตุลาคม64นะครับคำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้3025984 3025984 1พฤศจิกายน64ออก37037 37 2ตัวบน3กับ7บวกกันเป็น7 8เป็น9เป็น10 7 0ได้แต้ม0ต่อมาครับ1พฤศจิกายน64คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้1803726 18037 1803762 16พฤศจิกายนออกอะไรออก761 2ตัวล่างออก57 6กับ1บวกกันเป็น7ได้แต้ม7 16พฤศจิกายน64คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้3025984 3025984 1ธันวาคม64ออก258 2585กับ8บวกกันเป็น13ได้แต้ม3 1ธันวาคม64คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้8570439 8570439เรามาดู16ธันวาคม64ออก235ใช่ไหม235 3บวก5เป็น8ได้แต้ม8ต่อมา16ธันวาคม64คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้638 635 8217นี่นั่นรู้สึกจะหลุดเป็นครั้งที่2นี่ว่าถัดมา6กับ8บวกกัน14ไม่มีแต้ม4นะครับหลุดก็คือหลุดจริงคำนวณตามตรง ต่อมา30ธันวาคม64เรามาดูคำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้7469328 7493328 17มกราคม65ออก159 5กับ9บวกกันเป็น14ได้แต้ม4 17มกราคม65นะครับคำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้0792651 0792651นะครับ1กุมภาพันธ์65ออก308 308 0กับ8ได้แต้ม8นี้ไม่มีหลุดเป็นครั้งที่3 1กุมภาพันธ์65ครับเรามาดูคำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้1803762 1803762นะเรามาดูนะ17กุมภาพันธ์65ออก597 9กับ7บวกกันเป็น9กับ7บวกกันเป็น16ได้แต้ม6นี่ตัวนี้17กุมภาพันธ์65ครับเรามาดู7บวก5เป็น12 12บวก7เป็น19ได้เป็น19 19บวก0คงที่เป็น19ใส่9 9บวก7เป็น16ใส่6 6บวก2 6 7เป็น8ใส่8 8บวก3คงที่เป็น11ใส่1 1บวก4คงที่เป็น5 5บวก9คงที่เป็น14ใส่4 4บวก6เป็น10ใส่0ได้9 6 8 5 1 5 4 0 1มีนาคม65ครับ1มีนาคม65ออก061 905 2ตัวล่างออก07 905 905เป็น905 0 5บวกกันได้แต้ม5นี่แต้ม5 ต่อมา1มีนาคมครับเรามาดู0บวก5ได้5 5บวก7เป็น12 12บวกด้วย0คงที่เป็น12ใส่2 2บวก7เป็น9 9บวก2คงที่เป็น11ใส่1 1บวก3คงที่เป็น4 4บวก4คงที่เป็น8 8บวก9เป็น17ใส่7 7บวก6เป็น13ใส่3ได้2914873นะครับ16มีนาคมครับ ออก737 867 2 9ออก03 6กับ7บวกกัน6กับ7เป็น12 13 13ได้แต้ม3นี่ครับแต้ม3นะ ต่อมา16มีนาคม65เรามาดูนะครับ16มีนาคม65 7บวก0ได้7 7บวก3เป็น10ได้ผลรวมเป็น10นะ10บวก1 0 10บวก0คงที่เป็น10ใส่0 0บวก7ได้7 7บวก2 7เป็น9 9บวก3คงที่เป็น12ใส่2 2บวก4คงที่เป็น6 6บวก9เป็น15ใส่5 5บวก6เป็น11ใส่1ได้0792651 1เมษายน65ครับออก970 1 6 1 5 970 618 2ตัวหลังออก10 10นะ10 2ตัวบนออกแล้ว18 1กับ8บวกกันเป็น9นี่แต้ม9ต่อมา1เมษายน65ละ970 618 2ตัวหลังออก10หลักหน่วยรางวัลที่1บอก2ตัวล่าง8บวก1เป็น10 8บวก1เป็น9 9บวก0ได้9ได้ผลรวมเป็น9นะ9บวก0คงที่เป็น9 9บวก7คงที่เป็น16ส่วน6 6บวก2 6 7เป็น8ใส่8 8บวก3คงที่8 9 4 4ใส่1 1บวก4คงที่เป็น5 5บวก9เป็น9บวก5เป็น14ใส่4 4บวก6เป็น10ใส่0ได้968 1540นะครับ ต่อมาครับ16มิถุนายน16เมษายน64ออก935 919 2 5 8 1บวก9เป็น10 1บวก9เป็น10 10ก็แต้ม0ใช่ไหมมีแต้ม0แต้มนี้ ต่อมาครับเราก็จะมาดู9บวก5เป็น14 14 14บวก8 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22อ่ะทดไว้ก่อน22 22บวก22บวก0ของที่เป็น22ใส่2แต้ม2นะ2บวก7เป็น9 9บวก2 9 10 11ใส่1 1บวก3คงที่เป็น4 4บวก4คงที่เป็น8 8บวก9เป็น17 7บวก6เป็น13โอเค2พฤษภาคม65ครับออก658 642 2 9 0 9 4บวก2เป็น6ไม่มีแต้ม6นะครับหลุดเป็นครั้งที่4เก็บสถิติกันต่อนะครับ2พฤษภาคมครับ2บวก0ได้2 2บวก9 9 10 11ได้ผลได้11นะ11 11 11บวก0คงที่เป็น11ใส่1 1บวก7คงที่เป็น8 8บวก2 8 9เป็น10ใส่0 0บวก3ได้3 3บวก4เป็น7 7บวก9เป็น16ใส่6 6บวก6เป็น12ใส่2เรียบร้อย16พฤษภาคมครับออก155 012 2ตัวล่างออก06นะครับ2ตัวบนออกอะไร1กับ1 2 1กับ2บวกกันเป็น3ได้แต้ม3นะครับอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับ2บวก0ได้2 2บวก6 7เป็น8ได้8นะครับได้ผลลบเป็น8ใส่ทดไปก่อน8 8บวก0คงที่ได้8ครับใส่8นะ8บวก7เป็น15 5บวก2คงที่เป็น7 7บวก3คงที่เป็น10ใส่0 0บวก4คงที่ได้4 4บวก9เป็น13ใส่3 3บวก6เป็น9โอเคนี่เป็นสูตรของแต้ม2ตัวบนนะครับแต้ม2ตัวบนสูตรที่3กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับแต้ม2ตัวบนสูตรที่3นะครับสถิติ47งวดลบ4นะครับล่าสุดเข้าไม่ได้หลุดนะอยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ